ลูกกลอนบำรุงไก่ชนคุณม็อบบินดีตีแรงหน้าแดงขี้สวย และสมุนไพรหลังชนแก้ช้ำในคุณม็อบ
สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ผมมีเกร็ดความรู้นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เกี่ยวกับการรักษานะครับและการป้องกัน ไก่ชนของเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการท้องร่วงนะครับหรือถ่ายเป็นน้ำนะครับ ก็ นี่เลยครับ สมุนไพรชาวบ้านเลยครับผักชะอมนะครับ ผักชะอมนะครับก็ ก่อนที่จะมาเข้าเรื่องนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็สรรพคุณของชะอมนะครับ ชะอมเนี่ยมีสรรพคุณ ช่วยลดความร้อนในร่างกายนะครับขับลมในกระเพาะอาหารนะครับ และก็ทำให้ไก่นะครับ ที่ถ่ายเป็นน้ำมีอาการดีขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับชะอมมีแร่ธาตุแล้วก็วิตามินซีที่ทำให้ระบบหมุนเวียนของเลือดนะครับ เป็นไปอย่างปกตินะครับแล้ววิตามินซีก็ยังช่วย เรื่องการเสริมสร้างระบบ ความคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับนี่แหละครับทำให้ไก่ปรับตัวนะครับ ไก่ปรับตัวแล้วก็อาการถ่ายเป็นน้ำก็จะดีขึ้นนะครับ ก็โดยมีวิธีการใช้ดังนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องทำการ เด็ดใบชะอมนะครับ ประมาณ 3-4 ยอดนะครับ 3-4 ยอดนะครับ ก็ ใส่กระปุกน้ำนะครับถ้าเป็นกระปุกน้ำขนาดเล็กนะครับก็ใส่ประมาณ 3-4 ยอดนะครับแต่ถ้าเป็นกระปุกขนาดกลางก็ใส่ประมาณ 6-7 ยอดนะครับ ก็ ทำการรูดเลยนะครับ รูดเอาแต่ใบนะครับ แล้วก็ทำการขยี้ครับ หรือจะเอาไปตำก็ได้นะครับ นี่ครับขยี้นะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ใน กระปุกน้ำนะครับ ทำการเติมน้ำ เติมจนเต็มเลยนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เองเลยนะครับ สมุนไพรแล้วก็ประโยชน์สรรพคุณที่อยู่ใน ใบชะอมก็จะละลายน้ำออกมานะครับเป็น สารผสมของธรรมชาตินะครับ ทำให้ไก่ปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่มีอันตรายนะครับ สามารถกินได้ทุกวัยเลยนะครับ สูตรนี้นะครับเป็นสูตรภูมิปัญญาชาวบ้านของเราเลยนะครับกินได้ทุกวัยเลยครับ นี่แหละครับง่ายๆครับเป็นหลักการป้องกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะรักษาก็ รูดอย่างนี้นะครับ ถ้าจะรักษานะครับ ก็ขยี้ ขยี้เสร็จ แล้วก็ป้อนใส่ในปากไก่เลยนะครับเนี่ยครับป้อนใส่ในปากไก่เลยครับก็เป็นวิธีรักษาแบบสมุนไพรธรรมชาตินะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ เนี่ยครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกับเทคนิคง่ายๆนะครับ ชะอมนะครับป้องกันรักษา โรคท้องร่วงถ่ายเป็นน้ำถ่ายเหลวนะครับ สวัสดีครับ